สวัสดีครับ จอเจริญพาณิชย์ครับผม คลิปนี้จะพามาดูการตั้งค่าหน้าโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ โปรแกรม Loyverse นะครับผม เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งาน นะครับ แล้วก็สินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดทำยังไง เดี๋ยวพาไปดู เบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดโปรแกรมตัว Loyverse POS ที่เราติดตั้งไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้ย้อนกลับไปดู EP ที่ 1 นะครับผม จะมีวิธีบอกนะครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีหน้า 1 แล้วก็รายการสินค้า อันนี้คือลักษณะของผมตั้งไว้แล้วนะครับผม นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราต้องการที่จะ ตั้งใหม่นะครับ เราก็กดค้างไปที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ กดค้างไว้ก็จะขึ้นลักษณะนี้ นะครับ ก็จะมีตัวกากบาทมีอะไรพวกนี้ นะฮะ เราก็ กดไปที่หน้า 2 นะครับ ถ้ากรณีที่เปิดมาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย มันจะเป็นเหมือนหน้า 2 ครับ คือจะไม่มีอะไรเลยนะครับผม เราก็กดไปที่ตรงสี่เหลี่ยมด้านใน นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเด้งตัว รายการสินค้าขึ้นมาหมวดหมู่ขึ้นมานะครับผม ทีนี้เราก็เลือกรายการหมวดหมู่หรือรายการสินค้าที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ลองใส่หมวดหมู่นะครับ แต่อันนี้คือจะไม่เอานะครับ ลักษณะหมวดหมู่ กดปิดไปก่อนโดยที่การกด ที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มรายการสินค้านะครับ จะเพิ่มรายการสินค้าเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอย่างบางตัวคือ เราไม่มีตัวบาร์โค้ดนะครับ หรือมีแต่เราไม่อยากยิงบาร์โค้ดนะครับ แต่รายการสินค้ามันเยอะมากนะครับ เราก็กดทำการค้นหานะครับผม แล้วก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ รายการสินค้าที่เราต้องการที่จะเอามาใส่ในหน้าแรกนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์เข้าไปเลย นะฮะ ของผมเป็นลักษณะน้ำดื่มนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยก็คือ จะวางอยู่ด้านหน้าร้านนะครับ แล้วก็ ลูกค้าจะยกไปเลย แต่เราก็คือเราจะไม่ยิงบาร์โค้ดนะครับ บางทีก็มันไม่สะดวกที่จะยกขึ้นมายิงบาร์โค้ดนะครับ ก็ จะใส่เข้ามาในหน้า ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เราอยากใส่รายการไหนก็พิมพ์เข้าไปนะครับ บางรายการที่เรายังไม่มีแล้วก็ ค่อยไปเพิ่มในรายการ สินค้าใหม่ นะครับผม ลองใส่แค่2ตัวก่อนนะครับ ที่เหลือก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อทำการกดเสร็จแล้วนะครับ ตัวเครื่องหมายกากบาทมันก็จะหายไปนะครับ นะฮะทีนี้มันก็จะเป็น2หน้านะครับผม พอเปิดมาหน้า2นะครับก็ทำการลองกดเข้าไปนะครับก็จะขึ้นราคามาเหมือนเรายิงบาร์โค้ดปกติแล้วครับ อันนี้คือกรณีของเป็น แท็บเล็ตนะครับถ้าเป็นลักษณะของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ จะต้องทำการใช้เมาส์คลิกนะครับ นะฮะทีนี้เรามาลองปรับแต่งกันนะครับ ก็กดเข้าไป3ขีดบนด้านซ้ายบนนะครับก็เข้าไปที่รายการสินค้านะครับ ก็ดูรายการที่เราเพิ่มสินค้าเมื่อกี้นะครับก็คือน้ำสิงใช่ไหม แล้วก็พิมพ์เข้าไป ตรงที่น้ำสิงก็คือเราจะไปเปลี่ยนแปลง ข้อมูลข้างในนะครับ สังเกตว่า มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วก็เลือกเป็นสามเหลี่ยมเลือกเป็นวงกลมนะครับ สีเทาอยู่ก็ลองเลือกเป็นสีฟ้าแล้วก็กดบันทึกนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเปลี่ยนแล้ว นะครับผมถ้าเป็นน้ำสิง 1.5 ลิตรก็เหมือนกันครับผม ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ นะ เปลี่ยนแล้วครับจากสีเทาธรรมดาก็ มาเป็นลักษณะนี้แล้วทีนี้เราก็มาดูที่ตรงหน้ายอดขาย นะฮะ ทีนี้หน้าตามันก็จะเปลี่ยน เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเป็นรูปแบบ ไหนสีอะไรนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ ทำการไล่ ใส่ในช่องว่างที่มันว่างนะครับ ก็โดยการกดค้างนะครับถ้าเกิดเราไม่เอานะครับ เราก็สามารถกดเครื่องหมายกากบาทออกได้ นะครับ กดออกไปเลยนะครับผม หรือถ้าเราจะเพิ่มรายการใหม่นะครับแล้วก็ เลือกเข้าไปที่รายการสินค้า เพิ่มที่ช่องไหนแล้วก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย นะครับผม บางทีรายการสินค้ามันเยอะมากนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่เอาแล้วก็กดออกนะครับ กดค้างอย่าลืมนะครับคือกดค้างแล้วก็ มันจะขึ้นมาลักษณะนี้ก็ ส่วนไหนที่ไม่เอาแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับผม นะฮะ ผมก็จะมี2หน้าประมาณนี้นะครับผม ลองกดดูก็จะขึ้นราคามาที่เหลือก็ทำการชำระเงิน นะครับพอชำระเงินมันก็จะมีช่องให้ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าให้มาแล้วก็ เขาก็จะคำนวณให้เสร็จว่าจะเป็นเงินทอนเท่าไหร่นะครับก็ส่วน wallet เงินโอนอะไรเงี้ยก็ เราสามารถเพิ่มเติมได้ในตรง การตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ใน EP 2 นะครับผม นะ ถ้าเราไม่เอาเราก็กดลบออเดอร์ไป นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ ทีนี้ เราจะมาดูกันว่า ลักษณะ สินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดนะครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับผม ก็ทำการเพิ่มที่รายการสินค้านะครับก็กดเครื่องหมายบวกนะครับผม ก็ใส่ชื่อสินค้าเข้าไปนะครับผม อันนี้ของผมจะใส่เข้าไปเป็นลักษณะของข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้อง ทับทิม ชุมแพ นะครับ เป็นสินค้าเกษตรมันจะไม่ค่อยมีบาร์โค้ดนะครับก็คือเป็นสินค้าของ สมาชิกนะครับ เขาแพ็คมาอย่างดีก็ทำการใส่ ราคาเข้าไป นะครับ ตัวนี้ไม่มีบาร์โค้ดเราก็ต้องไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะครับจากที่เป็นสีและรูปร่างเราก็ลองเป็นรูปภาพดู นะครับ เข้าไปที่รูปภาพแล้วก็เลือกภาพนะครับถ้าเกิดเราถ่ายไว้ก็เลือกไปที่แกลเลอรี่นะครับ มีภาพที่ถ่ายไว้มีภาพที่ไปทำไว้แล้วก็ กดเข้าไปเลย นะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการบันทึก นะครับกดบันทึกเลย นะครับ ทีนี้เรากดไปที่หน้ายอดขายเราจะเพิ่มมา รายการเข้ามาในนี้นะครับก็ทำการกดค้างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ ข้าวก็พิมพ์เข้าไปเลยครับข้าวกล้องทับทิมชุมแพ1 กิโลนะครับ นะเห็นไหมครับรูปด้านขวาล่างเห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว นะครับ เราสามารถ เคลื่อนย้ายได้นะครับโดยที่กดค้างแล้วก็ลากขึ้นไปอยู่ในช่องไหนก็ได้นะครับปรับเปลี่ยนได้ ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม นะฮะ ถ้าใส่ภาพใส่รูปใส่ที่ไม่มีบาร์โค้ดอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับพวก คาเฟ่ พวกร้านอาหารอย่างเงี้ยก็ได้ครับที่ เราสามารถใส่รูปเข้าไปได้ว่าเป็นเมนูนี้เมนูนี้อะไรเงี้ยครับ ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ แต่กรณีนี้ผมใช้ในลักษณะของร้านขายของชำ นะครับ ก็ ลองใส่ราคาสินค้า แล้วก็ทำการชำระเงินอย่างเงี้ยครับก็จะ ขึ้นมาให้ แต่สมมติกรณีลูกค้าจ่ายมา 1,000 อย่างเงี้ยมันก็จะพอเรากดชำระเงินเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่าต้องทอนลูกค้าเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือผมขออนุญาตไม่กดนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อยอดขายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการ ทำให้ สินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดมาอยู่ในโปรแกรมขาย แล้วก็การสร้างหน้า โปรแกรมขายเพื่อให้สะดวก และง่ายต่อการขายสินค้าของร้านเราเองนะครับ ซึ่งคุณทำเองได้ ไม่ยากนะครับ โปรแกรมก็ฟรี นะครับผมลองทดลองดู นะครับผม